ปลูกมะพร้าวส่งไปตามตลาดต่างๆ ทีนี้ราคามะพร้าวมันก็ต้องขึ้นกับตามราคาตลาด แค่ตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีผู้บริโภคที่จำกัด มีคนรู้จักจำกัด เครื่องสำอางจะขายได้ลูกค้าก็ต้องได้ทดลองใช้ก่อนซัพพลายเออร์หลาย ๆ เจ้าไม่สามารถผลิตในขั้นต่ำน้อย ๆ ให้เราได้ Flexible Pro ตรงใจสั่งง่ายได้ชัวร์ครับ สวัสดีครับ ชื่อนัทนะครับณัฐนัยนินเอก เป็นผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัท Tropicana Oil จำกัดครับ ธุรกิจของ Tropicana ครับเราก่อตั้งมาปีนี้เป็นปีที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ก็เริ่มต้นจากครอบครัวสวนมะพร้าว แล้วก็ปลูกมะพร้าวส่งไปตามตลาดต่างๆ ทีนี้ราคามะพร้าวมันก็ต้องขึ้นกับตามราคาตลาด เราก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับมะพร้าวที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยทำให้ราคามันสูงขึ้นได้เราก็เลยหันมาทำตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ เราทดลองทำจนได้คุณภาพที่ดีจึงออกสู่ตลาดในชื่อแบรนด์ของ Tropicana เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เราขายเลยครับ คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกของ Tropicana ครับ ทำไมต้องน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น Tropicana เราโดดเด่นอยู่ สาม เรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องของแหล่งปลูกมะพร้าวที่เป็นแหล่งออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เราได้รับมาตรฐานออร์แกนิกสากลจากหลาย ๆ ประเทศเช่น อเมริกา สหภาพยุโรป และก็ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องของกระบวนการผลิตที่ไม่เหมือนใคร ทำให้ได้น้ำมันมะพร้าวที่มีกลิ่นหอมรสชาติดีทานง่าย เรื่องที่สาม เรื่องสีประกายทองของน้ำมันมะพร้าว เราใช้เยื่อหุ้มกะลามะพร้าวในการผลิต ทำให้น้ำมันมะพร้าวของเรามีสารโมโนลอรินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ มากกว่าทั่วไปถึง สี่ เท่า ทำให้ผู้บริโภคได้รับประโยชน์ที่เหนือกว่าครับ เลยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้การตอบรับที่ดีกับสินค้าของเรามาจนถึงทุกวันนี้ครับเริ่มต้นจากธุรกิจน้ำมันมะพร้าว แต่ตอนนี้เราเข้าสู่ตลาด market หนึ่งที่เป็นเครื่องสำอาง เนื่องจากว่าถ้าเราขายแค่ตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น มีคนรู้จักจำกัด ดังนั้นเราเลยเอาวัตถุดิบที่มีคุณค่าคือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาเป็นหนึ่งในตัววัตถุดิบหลักที่แปรรูปพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องสำอาง ทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงน้ำมันมะพร้าวได้ง่ายขึ้น แล้วก็ดัดแปลงให้ตอบโจทย์กับผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นครับ Tropicana เริ่มใช้บริการ Flexible Pro เนื่องจากว่าเราขายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางครับ เรามีผลิตภัณฑ์เยอะมาก ทีนี้เครื่องสำอางจะขายได้ลูกค้าก็ต้องได้ทดลองใช้ก่อน เราจึงมีแนวคิดที่จะเริ่มทำตัวซอง tester นะครับ ให้กับลูกค้าได้ทดลองใช้ ซึ่งพอเรามีผลิตภัณฑ์เยอะเราก็ต้องออกตัวซองเนี่ยหลากหลายรูปแบบ ซัพพลายเออร์หลาย ๆ เจ้าไม่สามารถผลิตในขั้นต่ำน้อย ๆ ให้เราได้ แต่พอเราได้คุยกับทาง Flexible Pro ก็เริ่มตอบโจทย์สามารถผลิตในขั้นต่ำที่ไม่ได้เยอะ แล้วก็สามารถคละตัว เอส เค ยู อะครับให้ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์ เลยทำให้เราสามารถออก tester ได้หลากหลายรูปแบบให้ลูกค้าได้ทดลองใช้ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ไซส์จริงของเรา จากที่เราได้ทำงานกับทาง Flexible Pro มาครับก็โปรสมชื่อเนื่องจากว่าทางเซลล์ก็ให้ข้อแนะนำที่ค่อนข้างดีในเรื่องของวัสดุครับที่ควรจะใช้กับเนื้อผลิตภัณฑ์ที่เราเอามาบรรจุ ก็ค่อนข้างราบรื่นการเลือกวัสดุที่ควรจะใช้เป็นอย่างไร เรื่องของการเคลือบเคลือบเงาเคลือบด้านกับตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยกับสีที่เราดีไซน์ควรจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีการบริการขึ้นตัวอย่างให้เราได้มาเทียบดูก่อนว่างานที่จะพิมพ์ออกมาจริงๆแล้วควรจะเป็นอย่างไร แล้วก็ทำงานอย่างมีระบบทำให้เราค่อนข้างที่จะสบายใจ แล้วก็งานที่ออกมาก็เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้ครับก็ขอฝากแบรนด์ Tropicana นะครับเป็นแบรนด์จากน้ำมันมะพร้าวของคนไทย แล้วก็มีเครื่องสำอางอีกประมาณเกือบ เก้าสิบ กว่ารายการ แบรนด์ของเรานะครับหาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ Tops Supermarket แล้วก็ห้างชั้นนำทั่วไป รวมไปถึงทางช่องทางออนไลน์นะครับตอนนี้เรามี Facebook นะ Tropicana Oil Co Ltd นะครับ ไลน์ at sign Tropicana Oil แล้วก็ปัจจุบันช่องทางน้องใหม่คือทาง TikTok Shop นะครับก็สามารถเข้าไปเลือกดูสินค้าเลือกชมสินค้ารวมไปถึงขอสินค้าทดลองจากทางน้องแอดมินได้นะครับ ฝากแบรนด์ Tropicana Oil ด้วยนะครับ Flexible Pro ตรงใจสั่งง่ายได้ชัวร์ครับ